ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ในการนี้นะคะพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะได้ขึ้นมาหัวเมืองบางกอกนะคะเพื่อทำการนะคะเล่นละครเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิด
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์นะคะภาพยนตร์โทษด้วยนะคะหอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเยนะคะขอให้ปังเลิศเชิด
ภาพยนตร์
ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะต้องปังเป็นอันเป็น number one นะคะ number one นะน้องนะต้อง number one ค่ะ
ใช้เวลาเดินทางกี่วันครับกว่าจะมาแบบ หัว
หัวลำโพงเนี่ยใช่ไหมกว่าจะถึงกรุงเทพใช่ไหมคะใช้เวลา
เดือนนี้ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ นั่งรถจากสถานีวัดช้างให้สู่สถานีบางกอก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ
โดยมีเจ้าทิพย์ปฏิบัติหน้าที่
ใช่ ใช่โดยมีเจ้านางอนันทิพย์ติดตามมาด้วยค่ะ การนั่งรถไฟมาถามว่านะคะชีวิตจริงของแม่หญิงลีแล้วก็น้องเขานะคะเราต้องการความเรียบง่ายแล้วก็ต้องการโดยสารมากับรถไฟเพราะฉะนั้นนะคะ พอเรามาถึงที่นี่เราก็โอ้ยโอเคมากค่ะแล้วก็แรงใจแรงเชียร์อย่างล้นหลามนะคะที่ไปต้อนรับที่สถานีหัวลำโพงแม่หญิงลีมีความปลื้มใจมากขอบคุณค่ะ
อย่างพี่ทิพย์เองตื่นเต้นไหมคะก่อนที่มาพร้อมกับแม่หญิงลี
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ
อืม
ก็เตรียมการมาอย่างดีนะคิดว่านะ
คิดไหมคะว่าจะมีคนมาต้อนรับเยอะขนาดนี้
เออนาทีนั้นนาทีนั้น
ไม่คิดเลยก็ทีแรกคิดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ อะค่ะเพราะว่ามี เอฟ ซี ทักมาทาง ช่องทางเพจแล้วก็เฟซส่วนตัวว่าจะมารับที่หัวลำโพงแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะมากๆเลย
ทำให้เราสองคนตั้งตัวไม่ทันเลยเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ตั้งตัวแบบไม่ทันแล้วก็นะคะเราไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากระแสของเราจะติดเทรนอันดับหนึ่งแล้วก็มีคนรักคนชอบเราขนาดนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแม่หญิงลีแล้วก็น้องทิพย์นะคะจากนะคะเมืองทิพย์ของเรานะคะมาแสดงหนังครั้งนี้ก็ขอให้ปังปุริเยค่ะ
ถ้าย้อนเวลาไปได้บนรถไฟอยากจะม้วนผมให้สวยๆเป๊ะปังก่อนลงนะแม่
ถ้าว่าทำได้แบบนั้นแม่หญิงลีต้องการแต่งหน้าแบบฉ่ำๆจะได้ลงมารับ เอฟ ซี แบบสวยๆเลยค่ะ อยากใช้คำว่านั้นเลยนะขอนะ
โอ้ย
นะคะขอว่า
เยือน พี่มาเยือน
ขอ เออขอไว้ให้เดินทางมาก็แล้วกันนะเป็นครั้งแรกค่ะนะคะนะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่ว่า มาถึงหัวเมืองบางกอกเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแม่หญิงลีในชีวิตนี้ไม่เคยเดินพารากอนไม่เคยไปรู้จักสถานที่ใดๆเลยนอกจากสนามหลวงเพราะฉะนั้น ชีวิตนี้ผู้มีความภาคภูมิใจมากแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดไหนแม่
ใช่ก็คือจากที่สถานที่ที่เราไม่เคยรู้จักจากสถานที่ที่ว่าเราไม่เคยมากลับได้มาแล้วก็ได้เจอผู้คนที่ไม่เคยหุ้มล้อมตัวเราไม่เคยให้ความรักความเมตตาเราขนาดนี้เราก็ได้มาเจอจริงๆค่ะกับความรักที่เขามอบให้เขาทั้งมีแกงมาให้เสื้อผ้ามาให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นเรื่องจริงแล้วก็เราต้องพูดแล้วก็ขอบคุณด้วยสำหรับของทุกชิ้นที่ว่า เอฟ ซี มีมีน้ำใจนะคะส่งต่อมาให้แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าพร้อมน้องทิพย์ขอบคุณค่ะ
ชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมครับพี่
บางกอกบางกอก
อะไรนะ
ชีวิตนะตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน
ถามว่าเปลี่ยนไปแต่เมื่อก่อนไหมมันก็เปลี่ยนแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่ว่านะคะเพราะว่าแม่หญิงลีต้องรับภาระก็คือทางบ้านอีกก็คือนะคะทางบ้านของแม่หญิงลี ห้องน้ำห้องครัวก็ยังไม่ยังไม่มีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่พศน่ะมีกำลังทรัพย์ให้เมื่อกี้แม่หญิงลีกราบขอบพระคุณด้วยอย่างสูงนะคะที่ว่าได้กลับไปรักษาแม่ทั้งสามโรคที่มารุมแล้ว เพราะว่าแม่หญิงลีเหลือร่มโพร่มเดียวแล้วนะคะร่มโพแก้วอ่ะเหลือร่มโพต้นนี้ต้นเดียวแล้วร่มโพทองได้ไปแล้วนะคะเป็นเวลาสามปีแล้วเหลือร่มโพแก้วเพราะฉะนั้นอ่านอะไรก็ได้ที่ว่าได้ตังมารักษาแม่จุนเจือครอบครัวแม่หญิงลีทำหมดแล้วก็วันนี้ก็มาถึงแม่หญิงลีขอบคุณมากขอบคุณสื่อทุกๆคนนะคะที่ช่วยนำเสนอข่าวไปในทางที่ว่าโอเคแล้วก็มีกระแสติดตามแม่หญิงลีขอบคุณมากค่ะทุกๆช่องเลยนะคะ
เลิ
อาจารย์มีบ้างตั้งแต่แบบว่าเริ่มต้นมากับเขาจนถึงวันนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความยังไงบ้าง
ศ ค่ะ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นมากตอนนี้ก็มีแฟนคลับอะค่ะเข้ามาแบบขอถ่ายรูปหรือว่ามาคอยให้กำลังใจมาคอยติดตามเยอะมากก็รู้สึก แบบภูมิใจแล้วก็ดีใจ กับแม่มากๆที่มีเออแฟนแฟนคลับเข้ามารักแม่เยอะมากค่ะ
โอเคนะคะ
ตอนตอนนี้งานติดต่อมาเยอะขนาดไหน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ง านติดต่อมาเยอะไหมแม่ตอนนี้
แล้วก็ เยอะก็นะคะอีกอย่างหนึ่งที่แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะแม่หญิงลีจะไม่มีวันลืมเลยนะคะแม่หญิงลีได้มีจุดยืนนะตรงนี้เฟซก็เล่นไม่เป็นโซเชียลก็เข้าไม่ถึงแต่เพราะคนนี้นะคะที่เป็นแรงผลักดันให้แม่ได้มีวันนี้นะลูกนะ
โอ้ ยเยอะ
แม่ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญคิดการใดสมความปรารถนานะน้องนะแล้วก็ขอให้เจริญเจริญค่ะลูก
เออ ได้ยินร้องจริง
ค่ะ ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
โอ้ย
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองโอเค number one
พี่ทิพย์มีอะไรอยากจะบอกพี่หญิงลีไหมตั้งแต่
ก็
เริ่มมาด้วยกันจนถึงวันนี้อะพี่
ก็อยากจะบอกว่ารู้สึก อืม อะไรที่แบบว่าเคยทำแบบเคยแกล้งเคยอะไรกันมาแบบแรงๆบางทีแม่ก็โกรธจริงคือโกรธเลยนะโกรธจนแบบบล็อกเฟซบล็อกเบอร์โทรศัพท์ใช่บ่อยมากแต่แต่ก็ยังกลับมาแบบทำผมด้วยกันแล้วก็พากันมาถึงวันนี้ก็ก็ขอขอโทษแม่ด้วยบางสิ่งบางอย่างที่แบบเคยล่วงเกินไปแรงๆเคยแกล้งไปแรงๆค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแม่ก็ให้อภัยแล้วก็เราก็เป็นแรงผลักดันให้แม่กับน้องทิพย์นะคะให้สู้ต่อไปเพื่อฝันที่อยู่ข้างหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้งานติดต่อมาเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะลูกเยอะอยู่นะ เยอะอยู่
ถาม แม่อย่างเรื่องนี้แหละเขาก็แบบโฟกัสค่าตัว ตอนนี้ว่าเออที่เขาที่แบบ เยอะไหมเยอะเท่าไหร่
ในการนี้แม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามีผู้จัดการนะคะเออต้องคุยกับผู้จัดการเพราะว่าแม่อะนะคะ ก็คือมีงานอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ก็คือติดต่อทางผู้จัดการแล้วก็เขาจะแจ้งอีกทีนึงค่ะ
มันมันมันตอนนี้งานงานอวยพรต่างๆถูกยกเลิกแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ผู้จัดการ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามันไม่ทันเนาะ
เพราะว่าหนึ่งนะคะเราไม่ให้โดนสาปก็คือถ้าสิ่งไหนที่เราทำไม่ทันหรือเราไม่ทำให้เขาไม่ได้เราก็ไม่รับค่ะเราเรารับเฉพาะสิ่งที่ว่าเราทำได้แล้วก็เรามีเวลาให้กับเขานั่นคือรับแต่ถ้าว่ามีงานมาแบบเยอะๆแล้วก็คลิปอวยพรเขาต้องการเหมือนถ้าว่าน้องก็ส่งมาคืนนี้พรุ่งนี้เราต้องทำให้แล้วถ้ามันไม่ทันถ่ายหนังบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องงดรับไปก่อนนะลูกนะขอโทษน้องเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ด้วยแต่ว่านะคะแม่หญิงลีจะทำตัวน่ารักติดดินเหมือนกับที่ทำคอนเทนต์ไว้กับลูกๆเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้คือโฟกัสเรื่องภาพยนตร์ของพี่พจน์ก่อนเป็นหลักใช่ไหมแล้วก็ดูแลแม่ด้วย
ว่า
ก็คือ
ใช่ไหมคะ
ใช่
โฟกัสก็คือว่ามุ่งมุ่งแต่เออ มุ่งแบบ
คือ
เวลาพักอะไรอย่างเงี้ยแม่มีไหม
โฟกัสอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
พักผ่อนหรือว่าเวลาไปไหนพักผ่อน ช่วงนี้แบบพักผ่อนน้อยไหมคะหรือยังไง
ก็คือนะคะแม่หญิงลีมีความแกร่งมาก็คือพักผ่อนน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งหมายก็พอแล้วอย่าลืมนะคะชีวิตคนเราโอกาสไม่ได้มา ง่ายๆนะลูกนะเพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสเขาหยิบยื่นมาให้แล้วถึงจะเหนื่อยจะล้ายังไงเราต้องทำให้มันดีที่สุดและให้มันปังที่สุด
ง่ายใช่
number one ค่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่กรุงเทพตอนนี้จะอยู่นะ
น่าจะเป็นเดือน
น่าจะเป็นเดือนนะเพราะว่าเราถ่ายหนังเนี่ยมันก็มันก็หลายคิวหลายนั้นอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าแม่หญิงลีลืมไม่ได้นะคะก็คือต้องกลับไปพาคุณแม่ที่ยังอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยที่ไม่สบายเนี่ยต้องไปจัดการเพราะว่าคิวคุณหมอเขาก็มาแล้วเดี๋ยวถ้าว่านะคะมีงานเคลียร์งานคิวถ่ายหนังอะไรเสร็จแม่ต้องบินกลับเพื่อไปรักษาแม่ทำตามที่ พี่พจน์ให้ไว้ก็คือนะคะ เอฟ ซี ที่เขาดีๆแล้วก็พี่พจน์ที่ว่าเขามีแรงใจแรงเชียร์ที่ว่าจะให้แม่หญิงลีนะคะรักษาแม่ต่อไปก็คือให้แม่ได้ไปได้อยู่กับแม่แม่หญิงลีไปนานๆนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์แม่หญิงลีจะไปใช้ในการรักษาของคุณแม่แล้วก็นะคะขอให้พี่พจน์มีงานแล้วก็มีหนังออกมามีเรตติ้งปังๆปุริเยตลอดไปค่ะ
อย่างตอนนี้
ให้มาอยู่กับที่บ้านไปดูแลแม่
เออ
ตอนนี้ก็ก็ยัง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 วางใจใครไม่ได้ถึงอยู่กับคนอื่นแต่ว่าเขาไม่ได้มาแบบถึงมีน้องนะมีน้องแต่ว่าเขาเขาก็มีครอบครัวเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจอะค่ะเขาไม่ค่อยจะสนใจในชีวิตครอบครัวสักเท่าไหร่เนาะเพราะฉะนั้นที่เป็นเสาหลักเลยที่แม่หญิงลีต้องดิ้นรนมาถึงกรุงเทพเนี่ยก็คือตัวแม่หญิงลีเองจะต้องดิ้นรนพาแม่เพราะกี่ครั้งกี่คราแล้วเขาก็ แบบพี่น้องเนาะเขามีเขาก็มีครอบครัวไปเราก็ไม่ว่าเขานะเพราะว่าครอบครัวเขาเขาก็แยกออกไปจากครอบครัวเราแล้วแต่ว่าความเป็นแม่ลูกกันเนี่ยแม่หญิงลีอ่ะต้องพารักษาอยู่ตลอดเวลาเสียค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งก็ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะลูกนะเพราะว่าค่ายาของ
พอพูดแบบนี้กลัวไม่เกิดเป็นดราม่าในครอบครัวว่าเออคนอื่นไม่ดูแลแม่
ไม่ดราม่าค่ะเพราะว่านะคะเพราะว่าในคนในครอบครัวแม่หญิงลีก็บอกมาตลอดว่าในช่วงนี้ให้ให้ย้อนกลับไปช่วยดูท่านหน่อยเพราะว่าเรามาทำงานแล้วน้องก็เข้าเข้าใจแล้วก็โทรมาถามอยู่ว่าเออทำงานเป็นไงบ้างแม่หญิงก็โทรกลับไปว่าเออน้องเป็นไงบ้างดูแม่เขาก็บอกว่าโอเคดีเพราะฉะนั้นเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้แล้วก็ไม่มีดราม่าในครอบครัวแน่นอนค่ะแม่หญิงลีสัญญานะคะ
ไม่ดีที่บอกว่าที่หนูจะไปทำฟันนี่คืออะไรเนี่ย
ถ้าว่ามีคนหมอแล้วก็มีคิวมาแม่หญิงลีทำค่ะเพราะว่าฟันแม่หญิงลีนะคะเป็นคนบ้านๆเหมือนเขากินหมากกินอะไรตามปกติเนาะบอกกันตรงๆก็คือมันจะมีคราบหินปูนหรือว่าคราบ นั้นน่ะคราบฟันน่ะคราบเออคราบหมากคราบฟันน่ะมันก็ปกติธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่าไม่รักษาความสะอาดนะรักษาความสะอาดแต่มันเกาะไปนานแล้ว
ไม่กลัวไหมเนี่ย
ไม่แต่นี่คือเราจะไปรักษาจริงจังใช่ไหมเขาติดต่อมาอย่างมีโรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลติดต่อมาแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
กลัวไหมเนี่ยเขาไปรักษาจริงแล้วภาพจำของเราอะคือเป็นฟันแล้วมารักษาแล้วมันไม่มีภาพจำนั้นแล้ว
แม่บอกไปแล้วนะคะแม่บอก เอฟ ซี ทุกคนหรือว่าเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์แล้วก็คนติดตามแม่ไปแล้วว่าสิ่งไหนที่คุณบูลลี่ฉันมาฉันต้องการที่ว่าถ้าว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันโอเคดีขึ้นฉันก็พร้อมที่ปรับปรุงแต่ว่านะคะการที่ว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงก็คือยังคงเดิมค่ะ
แม่หญิงลีคะ เตรียมพร้อมกับการใช้ชีวิตในฐานะคนบันเทิงยังไงบ้าง
เตรียมพร้อมกับ
เป็นดารา
กับกับ
ตอนนี้เป็นดารา
เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
เออเป็นนักแสดง
เตรียมพร้อมยังไงแม่หญิงลีก็พร้อมมาตลอดก็คือถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราก็ทำเราก็ทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดค่ะเออนะคะเพราะฉะนั้น
ตอนตอนนี้เป็นนักแสดงเรียกตัวเองเป็นนักแสดง
ถ้าว่าเป็นนักแสดงแม่หญิงลีก็จะแสดงให้ถึงบทบาทแล้วก็ถึงบทที่เขาให้มาก็โอเคแล้วค่ะนะคะ
แต่เราไม่ต้องเรียน acting ใช่ไหมหรือว่าเราฝึกมา
โอ้ยถ้าเขาจะให้ฝึกก็แม่หญิงลีก็พร้อมค่ะเพราะเราเป็นเป็นนะคะเราไม่เคยแสดงหนังมาก่อนก็ต้องเข้าใจนะคะว่าจะทำอะไรมันก็ต้องมีการซ้อมการการอะไรมาบ้างค่ะ
แต่หนังพี่พจน์นี่ร้อยล้านหลายเรื่องแล้วนะคะแม่หญิงลีครั้งนี้เราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้พี่พจน์เป็นร้อย
อะไรนะ
ทะลุร้อยล้านหลายร้อยล้านไหมคะ
ทะลุล้าน
โอ้ยให้เป็นหมื่นล้านพันไม่ให้เป็นหมื่นล้านแสนล้านไปเลยค่ะเออ
แม่แม่อยากเจอดาราคนไหนไหมคะ
อยากเจอได้
โอ้ยอยากเจอดาราคนไหนก็นะคะอยากเจอแม่อั้มพัชราภาชัยเชื้อค่ะเออ
เออ
สงสารถึงพี่อ้ำเลยค่ะ
นะคะ แม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่ารานีค่ะอยากเจอมากที่สุดเลย
แต่ล่าสุดเห็นแบบว่าพี่อั้มพัชราภาก็มาเม้นสติกเกอร์ใต้คลิปแม่หญิงลีด้วย
ใช่แล้วก็น้องเบลล่ารานีก็ได้คอกันทางผู้จัดการของเขาโอเค
ถ้า ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเจอจริงๆอยากพูดอะไรถึงพี่อั้มพัชราภาไหมคะ
นะคะในนามของแม่หญิงลีนะคะน้องอ้ำถ้าน้องอ้ำฟังอยู่นะคะถ้าว่าสื่อต่างๆนะคะเสนอข่าวของแม่หญิงลีไปผ่าน สายตาแล้วก็ผ่านหูน้องอ้ำก็ขอบอกน้องอ้ำได้เลยว่าแม่หญิงลีคนนี้นะคะชอบน้องอ้ำแล้วก็ติดตามน้องอั้มพัชราภาชัยเชื้อ number one ในหัวใจเลยค่ะโอเคค่ะ
แต่หลายคนสงสัยนะแม่หญิงลีว่าชอบไม่อ้ำแต่ทำไมมา cover ยุติดาดัน
โอ้ย เพราะตัวละครเพลิงพระนางอ่ะแม่อ้ำอ่ะแสดงเป็นเจ้าเทปเพราะฉะนั้นเขาร้ายแต่ตัวแม่หญิงลีจริงๆอ่ะชอบทำบุญเหมือนกันเจ้านางเออ
แต่งหน้า
ทำไมทำได้อย่างนั้นน่ะ
มีกรรมแต่ปากไปฉันแล้ว
พี่ทิพย์บ้างล่ะแบบชอบใคร
โอ้ เพราะฉะนั้นต้องจับเจ้านางอนันทิพย์ลงหวายแล้วแหละ
เจ้าทิพย์ชอบดาราคนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ชอบเหมือนกันเลยแม่อ้ำแม่ยุ้ยแล้วก็น้องเบลล่าชอบเหมือนกันเลยจริงๆ
แต่ครั้งนี้เราโพสเป็นแม่อ้ำนะเป็นเจ้าทีม
คือก็ชอบแม่อ้ำมากที่สุดเลยก็แต่คือก็ชอบเหมือนเหมือนกันนะ
เออ ใช่ แล้วเราก็มาแสดงกันได้ก็เพราะว่าความชอบของเรามันเหมือนกันไง
ใช่ใช่
แม่อย่างล่าสุดชื่อเสียงเราดังไปถึงต่างประเทศไปออสเตรเลียแล้ว
ก็นะคะ ชื่อเสียงของเราทั้งสองคนดังออกไปจนถึงเมืองนอกเมืองนาแล้วแม่หญิงลีก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากที่ว่าทำให้เราได้มีวันนี้แล้วก็ความดังความเด่นของเราเราก็ไม่ลืมตัวค่ะจะเป็นแม่หญิงลีแล้วก็เป็นคนแบบนี้ตลอดไปค่ะเสมอต้นเสมอปลายตลอดไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ